หยุดขี้เกียจเพียง 17 นาทีเท่านั้น แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปจนวันตาย คุณรู้ไหม ความขี้เกียจไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีวินัย แต่มันคือสัญญาณบางอย่างที่ร่างกายและจิตใจของคุณกำลังจะบอกอะไรบางอย่างกับคุณต่างหาก บางครั้งคุณอาจจะเหนื่อยมากจนสมองปิดสวิตช์หรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกกลัว กลัวว่าจะทำได้ไม่ดีพอ เลยเลือกยังไม่เริ่มดีกว่า หรือแท้จริงแล้ว คุณไม่มีเป้าหมายใด ๆ เลย แต่นั่นแหละ ยังไม่เริ่ม คือกำแพงที่ใหญ่ที่สุดของความสำเร็จ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ The Mind Miracle ปาฎิหาริย์สร้างได้ด้วยตัวเอง หยุดขี้เกียจได้แล้วนะคะ ถ้ามาอยากบอกคุณว่า ลองให้เวลาแค่ 17 นาที แค่ 17 นาทีเท่านั้น เพื่อเปลี่ยนพลังชีวิตของตัวเอง จากอยากพักเป็นอยากทำ ถ้าคุณฟังคลิปจนจบ และนำวิธีที่ไมค์แนะนำไปใช้ รับรองได้เลยว่า คุณจะเลิกขี้เกียจไปจนวันตาย มีหลายคนที่ในบางครั้งเกิดอยู่ในสภาวะขี้เกียจ ตอนเริ่มสมองต่อต้าน แต่แค่ชั่วคราว นักประสาทวิทยาชื่อสตีเวน เพรสฟิลด์เคยเขียนไว้ในหนังสือ The War of Art ว่า ทุกครั้งที่เราจะเริ่มทำสิ่งสำคัญ สมองจะสร้างแรงต้านภายใน resistance ขึ้นมาโดยอัตโนมัติ มันเป็นเหมือนระบบป้องกันตัวของจิตใต้สำนึกที่ไม่อยากให้เราเปลี่ยน แต่ในทางจิตวิทยาคือ แรงต้านนี้จะค่อยๆหายไป หลังจากที่เราเริ่มลงมือทำจริง ๆ เพียงไม่นาน และงานวิจัยจาก University of Illinois ก็ยืนยันตรงกันว่า สมองของเราจะเริ่มเข้าสู่โหมดโฟกัสอย่างแท้จริง หลังจากทำงานไปแล้ว 17 นาทีแรก หรือที่เรียกว่า activation threshold จุดที่สมองเริ่มเข้าสู่สภาวะ flow state นั่นหมายความว่า คุณไม่จำเป็นต้องฝืนทั้งวัน แค่ชนะสมองของตัวเองใน 17 นาทีแรกก็พอ มาอยากให้คุณลองตั้งเวลาแค่ 17 นาที แล้วบอกตัวเองเบาๆว่า ฉันจะเริ่มทำแค่ 17 นาทีเท่านั้น อย่าคิดว่าต้องทำให้เสร็จทั้งหมด อย่าคิดว่าต้อง perfect เพราะเป้าหมายของ 17 นาทีนี้ไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ แต่คือการเริ่มต้น พลังของการเริ่มต้น รู้ไหมว่าเมื่อคุณเริ่มทำอะไรบางอย่าง สมองจะหลั่งสารโดพามีน สารแห่งความสุขที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกของความสำเร็จ และมันจะบอกสมองของคุณว่า เราทำได้แล้วนะ จากนั้นร่างกายจะอยากทำต่อเอง โดยไม่ต้องฝืนเลย หลายคนมักคิดว่า ต้องมีแรงบันดาลใจก่อน ถึงจะเริ่ม แต่ในทางจิตวิทยาและพลังงานของจักรวาล มันกลับกันเลยนะ เพราะแรงบันดาลใจไม่ได้มาก่อนการลงมือทำแต่มันเกิดขึ้นจากการลงมือทำต่างหาก แรงบันดาลใจไหนเลยจะสู้ใจบันดาลแรง ลงแรงก่อนเลย เริ่มต้นก่อน ค่อยว่ากัน อะไรประมาณนี้ค่ะ พลังงานของจักรวาลขยับเมื่อคุณขยับ ในทางจิตวิญญาณ ดรโจ ดิสเพนซาอธิบายไว้ในหนังสือ Breaking the Habit of Being Yourself ว่า เมื่อเราขยับแม้เพียงเล็กน้อย เรากำลังส่งสัญญาณพลังงานใหม่ เข้าสู่สนามควอนตัมของจักรวาล คุณกำลังบอกจักรวาลว่า ฉันพร้อมแล้ว และจักรวาลจะเริ่มตอบสนองทันที พลังของคุณจะเปลี่ยน สภาพจิตจะเปลี่ยน และสิ่งรอบตัวจะเริ่มเคลื่อนไหวไปพร้อมกับคุณ แค่ 17 นาที คุณอาจอ่านหนังสือได้ 10 หน้า คุณอาจเขียนได้ครึ่งบท หรือจัดห้องที่คุณผลัดมาตลอดสัปดาห์จนเรียบร้อย แต่มากกว่าสิ่งที่คุณทำได้ คือความเชื่อมั่นใหม่ที่เกิดขึ้นในใจของคุณเอง คุณจะเริ่มพูดกับตัวเองว่า เห็นไหม ฉันทำได้จริง ๆ และตรงนั้นแหละ คือจุดเริ่มต้นของพลังชีวิตใหม่ อย่าพยายามเลิกขี้เกียจไปตลอดชีวิต เพราะนั่นคือการต่อสู้ที่ไม่มีวันจบ แต่จงพยายามเลิกขี้เกียจแค่ 17 นาทีนี้ก็พอ แล้วคุณจะเห็นว่าพลังที่เคยหายไป มันกลับมาได้ในพริบตาเดียว เพราะจริงๆ แล้วคุณไม่ได้ขี้เกียจ แต่เพียงคุณแค่ยังไม่เริ่ม แรงบันดาลใจไม่ได้ทำให้เราลงมือทำ แต่การลงมือทำต่างหากที่สร้างแรงบันดาลใจ มายขอเวลาแค่ 17 นาทีจากชีวิตคุณ 17 นาทีที่สามารถทำลายวงจรความขี้เกียจที่รบกวนชีวิตคุณมานานหลายปีได้ คุณเคยเป็นไหมคะ ที่ต้องลุกจากเตียงด้วยความรู้สึกท้อแท้ มีรายการสิ่งที่ต้องทำยาวเหยียด แต่สมองกลับสั่งให้คุณเลื่อนไปก่อนคำว่าขี้เกียจไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนไม่ดี แต่มันคือกลไกป้องกันตัวที่สมองใช้ในการหลีกเลี่ยงความรู้สึกไม่สบายใจจากงานยากๆ วันนี้เราจะมาแฮกกลไกนั้นด้วยกลยุทธ์ที่ทั้งง่าย และอิงหลักวิทยาศาสตร์ค่ะ เรามาดูกันว่า 17 นาทีนี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้อย่างไร ศาสตร์แห่ง 17 นาที การเริ่มต้นคือพลังงานที่สำคัญที่สุด ทำไมต้อง 17 นาที ทำไมไม่ 5 นาที หรือ 30 นาที ในโลกของจิตวิทยาการทำงาน มีหลักการหนึ่งที่สำคัญมากเรียกว่า แรงเฉื่อยเชิงบวก Mindset Insight งานวิจัยชี้ว่าการเริ่มงานเพียงเล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นการจัดเอกสารหรือการเขียนประโยคแรก จะไปกระตุ้นสมองส่วนที่เรียกว่า basal ganglia ซึ่งเป็นส่วนที่ควบคุมนิสัยและแรงจูงใจ เมื่อคุณเริ่มแล้ว สมองจะบอกว่า ไหนๆก็เริ่มแล้วทำต่ออีกหน่อยก็ได้ เราใช้เวลา 17 นาทีนี้เพื่ออะไร 3 นาทีแรกเพื่อกำจัดสิ่งรบกวน เก็บโทรศัพท์ให้ห่าง จัดโต๊ะให้เรียบง่าย และเตรียมพร้อมที่จะนิ่งเงียบ เชื่อมโยงกับ EP ก่อนหน้าของเรานะคะ ตั้งแต่นาทีที่ 14 สมองจะโฟกัสแบบเข้มข้น เลือกงานที่สำคัญที่สุดเพียงหนึ่งงาน แล้วใช้เวลา 14 นาทีนี้ทำมันอย่างสุดความสามารถ อย่าเพิ่งหวังให้เสร็จ แค่ทำไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นาทีนี้คือการลงมือทำที่ไร้แรงต้าน เพราะมันสั้นพอที่สมองจะไม่รู้สึกว่าถูกคุกคาม แต่ก็ยาวพอที่จะสร้างแรงเฉื่อย เทคนิคการจงใจล้มเหลว หลักการของ Atomic Habit เรามาดูหลักการทางปฏิบัติที่ทำให้ 17 นาทีนี้ส่งพลังกันค่ะ นักเขียนชื่อดังอย่างเจมส์เคลียร์ผู้เขียนหนังสือ Atomic Habit ได้สอนเคล็ดลับสำคัญในการเอาชนะความขี้เกียจนั่นคือ การเริ่มต้นให้ง่าย จนเป็นไปไม่ได้ที่จะปฏิเสธ หมายเรียกเทคนิคนี้ว่าการจงใจล้มเหลวค่ะ เมื่อคุณจะเริ่มทำสิ่งใดที่ยาก เช่น การเขียนสคริปต์หรือการออกกำลังกาย คนทั่วไปคิดว่า ฉันต้องเขียนให้เสร็จภายใน2 ชั่วโมง แรงต้านสูง คนสำเร็จพวกเขาโกหกสมอง โดยการตั้งเป้าหมายง่าย ๆ ว่า ฉันจะแค่เปิดคอมพิวเตอร์ แล้วพิมพ์หัวข้อแรกออกมา เท่านั้น หรือฉันจะแค่ใส่ชุดออกกำลังกาย เท่านั้น
การลงมือทำใน 17 นาทีนี้ ให้คุณตั้งเป้าหมายที่จะล้มเหลวใน 17 นาทีนั้น นั่นคือ คุณไม่ต้องทำจนเสร็จ แต่คุณต้องเริ่มให้ง่ายที่สุด 17 นาทีนี้คือแรงผลักดันที่ทำให้คุณรู้สึกว่า งานชิ้นนี้ไม่ยากอย่างที่คิด และมักจะพบว่าเมื่อเวลาครบ 17 นาที คุณจะอยากทำต่อเองโดยอัตโนมัติ การใช้หลักการ พลังแห่งเจตจำนง หลักการของดรเวนไดเออร์ เขาเน้นย้ำเสมอว่า การลงมือทำอย่างมีเจตจำนงนั้นสำคัญกว่าการลงมือทำแบบไร้ทิศทาง มาอยากให้คุณมองว่า ความขี้เกียจคือ การขาดเจตจำนงที่ชัดเจน ก่อนเริ่ม 17 นาที จงใช้เวลา 30 วินาทีในการนิ่งเงียบ แล้วตั้งเจตจำนงที่ชัดเจนว่า ฉันจะทำงานชิ้นนี้เพื่อสร้างความสุขให้กับครอบครัวหรือผู้อื่น ไม่ใช่แค่เพื่อตัวคุณเอง การเชื่อมโยงงานเข้ากับเจตจำนงที่สูงส่งกว่า จะช่วยเพิ่มโดปามีนในสมอง และเปลี่ยนความขี้เกียจให้กลายเป็นความกระตือรือร้นได้ทันทีค่ะ ม่านขอเจาะลึก 14 นาทีแห่งการโฟกัสนะคะ ว่าเราจะทำยังไงให้สมองไม่หลุดโฟกัส Deep Dive เมื่อเราเคลียร์ 3 นาทีแรกด้วยการกำจัดสิ่งรบกวน และกำหนดเจตจำนงแล้ว สิ่งที่ท้าทายที่สุดคือ 14 นาทีที่เหลือค่ะ สมองของเรามีกลไกที่เรียกว่าการเลี่ยงความเจ็บปวด pain avoidance งานที่ยากจะทำให้สมองรู้สึกไม่สบายใจ และพยายามหาอะไรที่ง่ายกว่ามาเบี่ยงเบนความสนใจ มายมีเทคนิค 2 ขั้นตอนที่จะทำให้ 14 นาทีนี้ เป็นไปได้อย่างลื่นไหลและมีประสิทธิภาพสูงสุด เทคนิคที่ 1 คือ the 5 minute rule กฎ 5 นาที หลักการนี่คือเทคนิคพื้นฐานที่ทรงพลังที่สุดในการเอาชนะความเฉื่อยชา ถ้างานนั้นใช้เวลาทำน้อยกว่า 5 นาที ให้ทำทันทีโดยไม่คิด แต่สำหรับการต่อสู้กับความขี้เกียจในงานใหญ่ ให้คุณใช้ 5 นาทีแรกของช่วง 14 นาทีนี้ เพื่อสู้กับแรงต้านเท่านั้น การปฏิบัติใน 5 นาทีแรก จงอนุญาตให้ตัวเองทำงานแบบคุณภาพต่ำสุด low quality effort เช่น ถ้าต้องเขียนอีเมล ให้พิมพ์คำทักทายง่ายๆ ผิดๆ ถูกๆ ก็ได้ ถ้าต้องออกแบบปกคลิป ให้แค่เลือกฟอนต์และสีเท่านั้น เป้าหมายคือการเคลื่อนไหว ไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ การทำเช่นนี้เป็นการหลอกสมองส่วนหน้า prefrontal cortex ว่านี่เป็นงานเล็กน้อย สมองจะลดการป้องกันลงทันที และเมื่อครบ 5 นาทีแรก คุณจะพบว่าแรงผลักดันเริ่มทำงานเองโดยอัตโนมัติ เทคนิคที่ 2 คือ การปิดวงจรเปิด closing the open loops นักประสาทวิทยากล่าวว่า สมองจะรู้สึกเครียดเมื่อมีวงจรเปิด open loops นั่นคือ รายการงานที่ยังทำไม่เสร็จค้างอยู่ในหัวตลอดเวลา การปฏิบัติใน 14 นาที จงโฟกัสไปที่การปิดวงจรเดียวเท่านั้น เช่น ถ้างานใหญ่ของคุณคือ การสรุปรายงานในที่ประชุม วงจรเปิดคือทุกขั้นตอนตั้งแต่หาข้อมูล การร่างโครงไปจนถึงการเขียนคำเพื่อให้คนอื่นเข้าใจง่าย ๆ ใน 14 นาทีนี้ อย่ากระโดดข้ามงาน จงปิดวงจรเล็ก ๆ ให้เสร็จไปทีละอย่าง เช่น 1. หาข้อมูลอ้างอิงให้เสร็จใน 5 นาทีแรก 2. ร่างโครงหลักให้เสร็จใน 9 นาทีถัดไป ความรู้สึกของการปิดวงจรจะทำให้สมองหลั่งสารโดปามีน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขและความพึงพอใจ และสารนี้เองจะเป็นเชื้อเพลิงที่ทำให้คุณอยากทำต่อเกิน 17 นาทีไปโดยปริยาย มาถึงการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณกันบ้างค่ะ เมื่อความขี้เกียจคือความต้านทาน spiritual resistance มายอยากให้คุณมองความขี้เกียจในมุมมองใหม่ ความขี้เกียจที่แท้จริงคือความต้านทาน resistance ความต้านทานนี้ไม่ได้มาจากร่างกายที่อ่อนล้า แต่มักจะมาจากความกลัวที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกค่ะ ความกลัวอะไร ความกลัวความสำเร็จ กลัวการตัดสินจากผู้อื่น หรือกลัวว่าถ้าพยายามแล้วจะล้มเหลวอีก ซึ่งความกลัวเหล่านี้ถูกเก็บไว้ในจิตวิญญาณของเรา ดรเวนไดเออร์ได้เน้นย้ำถึงเรื่องนี้ว่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เริ่มต้นจากการเอาชนะความต้านทานภายใน มี2ทริคที่จะทำให้คุณชนะความต้านทานนี้ได้ 1 คือการใช้การหายใจแห่งเจตจำนง intention breathing ก่อนเริ่ม 17 นาที คุณได้ตั้งเจตจำนงแล้ว แต่เราจะเพิ่มพลังเข้าไปอีกด้วยลมหายใจค่ะ ปฏิบัติ หลับตาลงหรือมองลงต่ำ หายใจเข้าลึกๆ ให้รู้สึกถึงพลังงานที่บริสุทธิ์เข้าสู่ร่างกาย พร้อมกับคิดถึงผลลัพธ์สุดท้ายที่คุณต้องการ เช่น ความรู้สึกยินดีที่งานเสร็จ หายใจออกยาวๆ พร้อมกับปล่อยความรู้สึกต้านทานหรือความกลัวที่คุณมีต่อการทำงานนั้นออกไป ทำซ้ำ3ครั้ง การทำเช่นนี้เพียง 30-60 วินาที จะเป็นการรีเซ็ตคลื่นสมองและจัดระเบียบพลังงานจิตวิญญาณของคุณ ให้พร้อมสำหรับการลงมือทำอย่างง่ายดาย 2 คือการตอกย้ำอัตลักษณ์ Identity Affirmation ความขี้เกียจมักจะมาพร้อมกับอัตลักษณ์ที่เราสร้างไว้ว่า ฉันเป็นคนผัดวันประกันพรุ่ง หรือฉันเป็นคนขี้เกียจ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนคุณต้องโกหกสมองด้วยการเปลี่ยนอัตลักษณ์ ใน 17 นาทีนี้ เมื่อคุณรู้สึกว่ากำลังจะล้มเลิก จงตอกย้ำกับตัวเองในใจว่า ฉันคือคนที่ทำงานอย่างต่อเนื่อง ฉันคือคนที่สร้างความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย หรือฉันคือคนที่ทำในสิ่งที่ตั้งใจได้เสมอ การเปลี่ยนจากฉันพยายามทำงาน ไปเป็นฉันคือคนที่ทำงาน จะสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งในระดับจิตใต้สำนึก และทำลายความต้านทานได้อย่างถาวร ความขี้เกียจที่แท้จริง สัญญาณเตือนจากเป้าหมายที่ว่างเปล่า มาเชื่อว่าพวกเราหลายคนได้ลองเทคนิค 17 นาทีนี้แล้ว แล้วรู้สึกดีขึ้น แต่ถ้าคุณยังคงกลับเข้าสู่วังวนแห่งการผัดวันประกันพรุ่งอยู่ซ้ำๆ มาอยากให้คุณมองให้ลึกกว่าเดิมค่ะ ความขี้เกียจไม่ใช่ต้นเหตุ แต่มันคือสัญญาณที่สมองส่งมาบอกคุณว่า ฉันไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน The Goal Vacuum เมื่อสมองไม่เห็นรางวัล ในทางนักประสาทวิทยา สมองของเราทำงานด้วยระบบรางวัล Reward System ซึ่งควบคุมโดยสารโดปามีน มีเป้าหมาย สมองรู้ว่าถ้าฉันทำสิ่งนี้เสร็จ ฉันจะได้รับเงิน ได้รับคำชม หรือรู้สึกภาคภูมิใจ โดปามีนจะหลั่งออกมาและกระตุ้นให้เกิดแรงจูงใจหรือ motivation ไม่มีเป้าหมายหรือ goal vacuum นั้น สมองมองไปข้างหน้าแล้วไม่เห็นจุดสิ้นสุดที่ชัดเจน ไม่เห็นรางวัลที่จับต้องได้ มันจึงตัดสินใจว่าการประหยัดพลังงานไว้ดีกว่า และสั่งให้ร่างกายเข้าสู่โหมดขี้เกียจทันที นั่นหมายความว่าหากคุณรู้สึกขี้เกียจอย่างรุนแรง นั่นอาจเป็นเพราะเป้าหมายที่คุณมีมันเล็กเกินไป ไม่ชัดเจนพอ หรือไม่ได้เชื่อมโยงกับเจตจำนงที่แท้จริงของคุณเอง นักคิดเชิงจิตวิญญาณมักกล่าวว่า เราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้อยู่เฉยๆ แต่เราถูกออกแบบมาเพื่อสร้างและขยายตัวตนของเรา การไม่มีเป้าหมายจึงเป็นการฝืนธรรมชาติของจิตวิญญาณนั่นเอง การกำหนดทิศเหนือแม่เหล็กที่ไร้ข้อกังวล คนสำเร็จไม่ได้มีแค่ to do list ที่ยาวเหยียดแต่พวกเขามีทิศเหนือแม่เหล็กที่ชัดเจน ทิศเหนือแม่เหล็กคือ เป้าหมายที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณตอนนี้ ที่ทุกการกระทำใน 17 นาทีนี้ ต้องมุ่งหน้าไปสู่จุดนั้น ถ้าคุณมีเป้าหมายแค่ทำเงินให้ได้มากขึ้น นั่นยังไม่ชัดเจนพอ คุณต้องเปลี่ยนเป้าหมายนั้น ให้เป็นคำสั่งที่ชัดเจนต่อจิตวิญญาณ เป้าหมายทุกไป อยากออกกำลังกาย ทิศแหนแม่เหล็ก ฉันจะมีร่างกายที่แข็งแรงและยืดหยุ่น เพื่อที่จะอยู่ฉลองความสำเร็จของลูก หลาน ในอีก 20 ปีข้างหน้า เห็นความแตกต่างไหมคะ ทิศเหนือแม่เหล็กจะเชื่อมโยงการกระทำเล็กๆ คือออกกำลังกาย 17 นาที เข้ากับผลลัพธ์ทางอารมณ์ที่ยิ่งใหญ่ความรัก ต่อครอบครัวหรืออายุที่ยืนยาว ซึ่งจะกระตุ้นโดปามีนได้แรงกว่ามาก ใช้ 17 นาทีนี้เพื่อสร้างแผนที่ หากคุณยังไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนจริงๆ Mind ขอให้คุณใช้ 17 นาทีแรกในวันนี้ ไม่ใช่เพื่อทำงาน แต่เพื่อสร้างทิศเหนือแม่เหล็กของคุณเองค่ะ ขั้นตอนที่ 1 5 นาที เขียนรายการความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ เขียนสิ่งที่อยากทำหรืออยากเป็นที่สุดในชีวิต 5 ข้อโดยไม่ต้องมีข้อจำกัดด้านความเป็นไปได้ เช่น อยากมีอิสรภาพทางการเงิน อยากเขียนหนังสือ อยากเดินทางรอบโลก ขั้นตอนที่ 2 7 นาที ตั้งความหมายที่ยิ่งใหญ่ เลือกความปรารถนาหนึ่งข้อที่รู้สึกว่านี่แหละคือฉันจริง ๆ แล้วเขียนว่าทำไมคุณถึงต้องบรรลุเป้าหมายนั้น เช่น ฉันต้องการมีอิสรภาพทางการเงิน เพราะฉันต้องการใช้เวลากับพ่อแม่ให้มากขึ้น และสร้างมูลนิธิช่วยเหลือเด็กยากไร้ เห็นความแตกต่างไหมคะ ทิศเหนือแม่เหล็กจะเชื่อมโยงการกระทำเล็กๆ คือออกกำลังกาย 17 นาที เข้ากับผลลัพธ์ทางอารมณ์ที่ยิ่งใหญ่ความรัก ต่อครอบครัวหรืออายุที่ยืนยาว ซึ่งจะกระตุ้นโดปามีนได้แรงกว่ามาก ใช้เวลา 17 นาทีนี้เพื่อสร้างแผนที่ หากคุณยังไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนจริงๆ Mind ขอให้คุณใช้ 17 นาทีแรกในวันนี้ ไม่ใช่เพื่อทำงาน แต่เพื่อสร้างทิศเหนือแม่เหล็กของคุณเองค่ะ ขั้นตอนที่ 1 5 นาที เขียนรายการความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ให้ครบ 5 ข้อ ตอนที่ 2 7 นาที ตั้งความหมายที่ยิ่งใหญ่ให้เป็นทิศเหนือแม่เหล็กของคุณ ตอนที่ 3 5 นาที เปลี่ยนเป้าหมายนั้นให้เป็นคำสั่งเชิงบวกในปัจจุบัน เช่น ฉันคือผู้นำที่สร้างรายได้7หลัก และฉันใช้ชีวิตตามเจตจำนงของฉันเอง เมื่อคุณมีทิศเหนือแม่เหล็กที่ชัดเจน และเชื่อมโยงกับเจตจำนงที่สูงส่งแล้ว ความขี้เกียจจะไม่มีที่ยืนในชีวิตคุณอีกต่อไป เพราะทุกๆ 17 นาทีที่คุณลงมือทำคือการเดินเข้าใกล้แผนที่ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณค่ะ สรุปสูตร 17 นาทีเปลี่ยนชีวิต 1. 3 นาทีแรกกำจัดสิ่งรบกวน บวกหายใจแห่งเจตจำนง 2. 14 นาทีถัดไป โฟกัสที่งานเดียวอย่างเข้มข้น ตั้งเป้าหมายแค่เริ่มหรือจงใจล้มเหลว 3. เมื่อครบ 17 นาที ไล่รางวัลตัวเอง อาจจะพักดื่มน้ำ หรือยืดเส้นยืดสายแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะทำต่อหรือไม่ ส่วนมากคุณจะทำต่อเองค่ะ
Mind ขอท้าให้ทุกคนใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ จงเลือกงานที่คุณผัดวันประกันพรุ่งมานาน แล้วให้เวลาแค่ 17 นาที แล้วคอมเมนต์มาบอก Mind นะคะว่า แรงเฉื่อยเชิงบวกที่ทรงพลังนี้ ได้ผลักดันคุณไปได้ไกลเกินกว่าที่คาดคิดขนาดไหน และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ทั้งหมดนี้ต้องมีทิศเหนือแม่เหล็กนำทางเสมอ Mind ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ใช้ 17 นาทีนี้ เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แล้วพบกันใหม่พร้อมกับเรื่องราวความสำเร็จที่คุณสร้างด้วยตัวคุณเอง ถ้าคุณต้องการเครื่องมือและเทคนิคการจัดการชีวิตเชิงจิตวิญญาณแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามช่อง The Mind Miracle ปาฎิหาริย์สร้างได้ด้วยตัวเองนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมสร้างปาฏิหาริย์ในวันนี้ด้วยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ